ในยุคของการแข่งขันท่ามกลางกระแสดิจิทัลเป็นสิ่งที่สร้างแรงกระตุ้นให้เกิดปรากฏการณ์หลายด้านในหลายสาขาอาชีพรวมถึงอาชีพพนักงานขายหรือเซลล์ พนักงานขายหรือบางคนเรียกนักการขายคือคนที่ต้องนำเสนอสินค้าและบริการให้กับลูกค้ายกข้อดีมานำเสนอโน้มน้าวให้ลูกค้าคล้อยตามจนสามารถขายสินค้าได้การขายคือการเปลี่ยนสถานะผู้มุ่งหวังในสินค้าและบริการให้เป็นผู้ได้รับการตอบสนองจากสินค้าและบริการการขายที่ยั่งยืนคือการที่นักการขายสามารถขายสินค้าและบริการที่สามารถแก้ปัญหาและตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างตรงจุดโดยไม่พยายามขายให้กับคนที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายจนลูกค้าอยากกลับมาซื้อซ้ำดังนั้นการขายจึงอาจถือได้ว่าเป็นทักษะที่ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์นอกจากนักการขายจะต้องพยายามโน้มน้าวให้เกิดการคล้อยตามทางความคิดแล้วยังต้องรักษาสมดุลของความต้องการขายและความต้องการซื้อใครๆก็ขายได้แต่ถ้าขายไปแล้วลูกค้าไม่กลับมาซื้อซ้ำเมื่อมีโอกาสแสดงว่านักการขายคนนั้นยังไม่สามารถสร้างวัฏจักรการขายที่ยั่งยืนได้จะทำอย่างไรหากต้องการสร้างวัฏจักรการขายที่ยั่งยืนที่สามารถสร้างการขายได้ไม่รู้จบหรือปิดการขายได้ตั้งแต่ลูกค้าเปิดประตูเข้ามาต่อไปนี้จะเป็นแนวทางสำหรับนักการขายที่ต้องการสร้างวัฏจักรการขายที่ยั่งยืนเพื่อเป็นแนวทางนำไปปรับใช้สร้างตัวตนสร้างศรัทธาหลายคนคงเคยได้ยินถึงการแนะนำให้สร้างตัวตนออนไลน์สำหรับให้ลูกค้าเข้ามาดูข้อมูลคนขายแทนที่จะบอกว่าเราชื่ออะไรขายอะไรช่องทางติดต่อมีอะไรบ้างสินค้าเราดียังไงติดต่อสั่งซื้อช่องทางไหนขายสินค้าอย่างเต็มที่แต่ลืมขายตัวเองขายตัวเองในที่นี้คือการแสดงความเชี่ยวชาญความผูกพันระหว่างคนขายกับสินค้าพยายามชี้ให้เห็นว่าเรามีความถนัดและมีความรู้จริงในสินค้านั้นนักการขายหลายคนเก่งในเรื่องของการเข้าถึงลูกค้าและการโน้มน้าวจิตใจแต่ลืมไปว่าผู้บริโภคยุคใหม่มองและตัดสินใจซื้อจากปัจจัยรอบด้านไม่ได้มองที่ตัวสินค้าเสมอไปสินค้าบางอย่างไม่ได้ซื้อขายแล้วจบกันแต่ต้องมีการดูแลกันในระยะยาวโอกาสที่ลูกค้าจะกลับมาหาเราอีกครั้งเมื่อมีโอกาสนั้นมีมากแค่ไหนตรงนี้นักการขายต้องสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นในใจของลูกค้าให้ได้ทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงการได้รับการแนะนำสินค้าจากผู้รู้ไม่ใช่รู้สึกว่าได้รับการขายจากเซลล์ทั้งนี้ก็เพื่อทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์ในทางบวกลูกค้าจะรู้สึกเป็นมิตรกับคนขายและอยากกลับมาซื้ออีกครั้งเมื่อมีโอกาสรู้เขารู้เรารบกี่ครั้งก็ชนะนอกจากตัวสินค้าแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่นักการขายจะต้องทำความรู้จักให้มากนั่นก็คือลูกค้ารู้หรือไม่ว่าคุณสามารถออกแบบลูกค้าของคุณเองได้หากย้อนกลับไปถามว่าใครคือลูกค้าของคุณคุณจะต้องตอบให้ได้และถ้าหากคุณยังตอบไม่ได้นั่นหมายความว่าคุณยังไม่ได้ออกแบบลูกค้าของคุณนั่นเองการออกแบบลูกค้าจะทำให้คุณรู้ว่าใครคือคนที่คุณควรจะนำเสนอสินค้าให้เมื่อคุณรู้เรื่องนั้นแล้วจะทำให้คุณสามารถวางเข็มทิศมุ่งเป้าหมายสู่คนกลุ่มนั้นได้อย่างเต็มที่โดยไม่เสียเวลา หากถามว่าจะต้องออกแบบอย่างไร คุณต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่คุณจะต้องนำเสนอสินค้าให้ ออกมาให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลูกค้าของคุณเป็นคนในช่วงอายุเท่าไหร่ เพศ การศึกษา ถิ่นที่อยู่อาศัย สิ่งที่ชอบและสิ่งที่ไม่ชอบ ยิ่งคุณรู้มากเท่าไหร่ ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อการขายมากเท่านั้น เปรียบเทียบกับการเลือกดอกสว่านของช่าง หากช่างรู้ว่าผืนผิวที่เขากำลังจะเจาะลงไป เป็นวัสดุประเภทไหนทำให้ช่างรู้ว่าจะต้องเลือกดอกสว่านชนิดใดมาทำการเจาะ เช่นเดียวกับนักการขาย ถ้ารู้ว่าจะต้องสื่อสารกับใคร จะทำให้เราเลือกเครื่องมือและวิธีการได้อย่างถูกต้อง ทำให้การขายหรือการแนะนำสินค้ามีประสิทธิภาพ จนนำไปสู่การปิดการขายได้สำเร็จ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวทางที่จะทำให้นักการขาย สามารถสร้างวัฏจักรการขายสินค้าที่ยั่งยืนได้ โดยใครก็ตามที่กำลังทำงานที่เกี่ยวกับการนำเสนอสินค้าและบริการ สามารถนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้ โดยมีความจริงใจเป็นตัวตั้ง ต้องไม่มุ่งที่ตัวเงินหรือยอดขายเพียงอย่างเดียว แต่ให้นึกถึงการได้รับประโยชน์สูงสุดของลูกค้า เพราะหากลูกค้าซื้อสินค้าไปแล้ว สามารถแก้ปัญหาหรือตอบโจทย์ได้ตรงจุด จะทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำอีกครั้ง จนทำให้เกิดวัฏจักรการขายสินค้าที่ยั่งยืนในที่สุด